วันนี้มาเก็บเห็ดด่านเช้าวันที่ สิบสอง เมษายนปะเถอะจะเอาปิกไปจะได้นี่ก็ดิเฮ้ เด้อตะกร้าก็มีเต็มตะกร้าไปละถุงก็มี เอ้ยคือ คราวนี้จะเอาไปยังไงเห็ดไข่เหลืองก็มี มาแล้วเว้ยฮะ เนี่ยได้ปิกนี่ สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ สิบสอง เมษายน หกห้า นะครับท่านเชื่อไหมว่าเห็ดไข่ห่านออก นี่ โอ้โหนี่เห็ดไข่ห่าน เออหือ นี่ โอ้โห ไข่ห่าน นี่ครับใครว่ามันไม่ออก พอแกงแล้วงานนี้ สุดจัดสุดจัด หาว่าไม่เชื่อ สิบสอง เมษายน หกห้า นะนี่เห็ดไข่โลไข่เลี้ยงออก เมื่อกี้ผมเห็นไหลไปไหนล่ะอ๋อนี่ก็มี นี่ โอ้โหนี่ก็มี นี่ นี่นี่บานแล้วนี่ ดูทีครับบานแล้วบานแล้วโอเคเดี๋ยวจะหาว่าจุ สิบสอง เมษายน หกห้า นี่เห็ดนี่มันออกแต่นะปะโตเหรอ ไหนวะเนาะ เออให้จะโลจะเลี้ยงเด้อ เออ เด้อ เฮ้ย ง่วนละ ฮัตตะ ฮะดอยแฮะ หน้าแรงหน้าแรง ไปลุยลุยลุย ดอกงามๆแรงไปหน่อยครับเมษามันออก <laughs> เด้อ เออสุดยอด มาเก็บเห็ดกัน นี่นะครับ ท่านดูว่าเมษาวันที่ สิบสอง เมษาปะแรงขนาดไหนดูใบไม้แต่เห็ดออก นี่ ออกอย่างนี้เลยดู เห็ดลมด้วยโอ้โหดู นี่เขี่ยดูหา นี่ครับ สุดยอดอะ <laughs> แรงขนาดนี้มันยังออก แต่ขึ้นดอยนี่สุดยอดเด้อตั้งแท็กเลยปัตตะ อ่ะเด้อ กิ้งลงกับปุ่นอ่ะเหี่ยววันเด้อ สุดยอดนะครับพอทอแห้งแล้งขนาดนี้ สว่างเห็ดนี่นี่ เด้อ เนี่ยเห็ดดัน นี่ นี่ดอกมันเล่นมันเล่นเลย นี่เด้อ ขนาดนั้นแรงนะเธอ ไฟยังไม่ไม่ป่าเลยฝนตก หาเห็ดอย่างเดียวครับ โตพูดเห็นนะเทสซี่เห็นเหรอทุกท่าน นี่ นี่ก็มี เดี๋ยวเดินกันขาลากแน่นอนงานนี้นะ เออเห็ดเห็ดเห็ด อะไร พอละนี่เด้อ นี่ เห็ดลมนะครับแต่มันแรงเกิน ออกมาหน้าขาวหมดอะ หลายที่ ให้ไข่โลไข่เลี้ยงก็ไข่ห่านก็ออก อืม เหนื่อยหน่อยงานนี้ เดินขึ้นดอยสูง แต่คุ้ม หากันไป สนุกสนานครับ นะครับห้วยลึก ลึกขนาดนี้เลยห้วย โอ้โห ดู ต้องเดินตามเขาไป มันแรง เห็ดก็มีนี่ครับเห็นไหมครับป๊อดโถ นี่ นี่ครับนี่ โอ้โหเห็ด นี่ฮะมันออกมา นี่ครับ เห็ด เยอะครับเห็ด ถ้าเดินหานี่มีแน่นอน จะไปเดินทางไหนเนี่ยกัน เนี่ยดอกเต็มเลย ขนาดเดือนเมษานะครับร้อนขนาดนี้ มันยังออก แต่ถ้าถึงฤดูฝนนี่สุดยอด หาบกลับบ้านครับ เห็นดอยชันไปหน่อย ไปไปต่อนะครับทางไหนก็ไป เดินไปเรื่อยๆโอ้โห ทางไม่ค่อยจะดี นี่ครับโอ้โหดอกนี้ก็สวย เห็นไหมครับ ดอกสวยๆทั้งนั้นนี่ นี่เห็ดหน้าแล้ง นางเด็ดมาดู โอ้โห นี่พอได้กินเลยงานนี้ นี่ครับ เห็ดป่า นี่โอเค นะฮะตามฝั่งนี้เลย เดินอย่างเดียวครับงานนี้ เดินอย่างเดียว เอซี เหวลึกขนาดนี้เลยนะครับป๊อดอยู่บนสูงยอดนะ แต่มันก็ออกนะครับเที่ยวนี้ นี่ครับ กำลังเป็นจีตุ่มๆเลยอุ้ยหักไปแล้ว เชื้อมันปล่อยมันไปเชื้อ นะครับ โน่นครับข้างล่างเห็นไหมครับนี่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  หนึ่งดอก เนี่ย ลงไปสอยมัน แต่มันสูงมากเลยนะครับชันด้วย มีหวังล่วงทางนี้ ดูโอ้โหดอย อย่างสูง แค่ไหนเราก็ลงนะครับโอ้โห นี่ครับ เห็ดดอกตุมๆโอ้ยโอ้โห นี่ โน่นฝั่งโน่น ลงยังไงนะครับ ยากหน่อย เดี๋ยวค่อยเดินกันไปต่อ ขึ้นไปบนโน่นสูงมาก บอกตรงๆว่าโคตรชัน เห็ดก็ออกตามนั้น ไปอุ้ยล่ะ นี่ไง นี่ดอกก็มีเห็ด นี่ฮะ มันหาก็มันได้ เอ้ยเห็ด โคตรชันบอกเลยว่าโคตรชันข้างล่างก็มีข้างบนก็มา หากันไป นี่ มันเย็นนะ เย็นมันก็ออก แต่ถ้ามันไม่เย็น ลองไปดู ข้างล่างข้างล่าง อืม อันนี้น่าจะมี เห็ดออกตรงไหนกันนะ ออกแถวนี้ครับเห็ดนี่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่เห็ด ออกหมดเลยเห็ด เอ้า นี่ครับเห็ด มีอีกไหม ชี้มัน เดี๋ยวลองไปดูฝั่งโน้นอีก นะครับ อ่า มีเห็ดอะไรเป็นเห็ดอะไร นี่ก็น่าจะใช่ ไล่เก็บก่อนครับ ดอยกระชันชัน สุดยอดแรงจริงๆแรงจนร้อนมาหาเห็ดไข่ห่านท่านก็คิดดูว่ามันมีเห็ดไข่ห่าน หาไข่มันนะ โอ้โหนี่มันไข่จงอางเลยครับ นี่ มันไข่งูจงอางเลย เห็ดไข่ห่าน โอ้โหแรงขนาดนี้มันยังออกนะครับ นี่นี่เห็ดไข่ห่านนะครับ เห็ดไข่ห่านจริงๆนี่ครับมันออกแถวนี้ โอ้โหนี่ครับ ท่านคิดดูว่ามันออก นี่มันโดนเหยียบไปแล้วเมื่อเช้า น่าจะมีคนมาหามัน เดี๋ยวนะครับ ไปเคลียร์กันนี่ครับหลายคนบอกมันเป็นไข่ยังไงนี่ครับเห็ดครับเห็ดไข่ห่าน นี่ เป็นไข่เป็นลูกเป็นลูกเลย อยู่ในดินอยู่ในน้ำ นี่สามไข่ โอ้โห ได้ไข่มาแล้ว นี่ครับกำลังจะบานแล้ว สุดยอดครับ นี่ครับ เห็ดไข่ห่านจริงๆเลย ไข่สวยๆด้วย สุดยอดนะครับ นี่ เดี๋ยวเก็บกันเฮ้ย อือหือนี่ดูไข่ ไข่ทั้งนั้น ไข่ในดิน นี่ก็มีกำลังจะออกก็มี นี่ฮะไข่ห่าน ไข่สวยๆ หาดูแถวนี้ ท่านเชื่อไหมครับ วันนี้ สิบสอง เมษายน หกห้า กลางวันนะครับแดดโคตรร้อน จะมาเคลียร์หาเห็ด เห็ดไข่ห่าน นะครับยิ่งเขี่ยยิ่งเจอนะครับถ้าลองเขี่ยดู มันจะอยู่เต็มต้นไม้อะไรประมาณนี้ นะฮะ ลองเขี่ยเขี่ยหานี่เดี๋ยวผมเห็นแล้ว ขาวๆแป๊บๆเมื่อกี้ ลองเขี่ยดู นี่ครับ โอ้โห นี่ โอ้โหไข่มันเล่นเลยเฮ้ย ลูกโตๆนี่ ลูกเข้าไข่ห่านจริงๆครับ นี่ไข่ห่านของจริงเลย โอ้โห นี่ครับ มันชื่อว่าเห็ดไข่ห่านใหญ่เท่าห่านไข่ห่านจริงไหมนี่ โอ้โห ขนาดนี้เลย นี่กำลัง นี่อยู่จริงๆพรุ่งนี้มาเก็บได้นะครับ เราไม่ได้อยู่แล้วห้องนี้ ไม่ได้มาเก็บมัน นั่งเก็บให้หมด นี่ครับ เก็บอย่างเดียว ไข่ห่าน โอ้โห สวยๆนี่นะครับเห็ด ของเช้าวันที่ สิบ เมษา โอ้โหดูครับมันออก นี่ฮะ เยอะแยะ เห็ดเต็มป่า นี่ฮะ ออกซ้อนกันเลยนี่ นี่ครับ เก็บไม่ไหวแล้ว นี่ เยอะแยะ นี่นี่เก็บมาแล้ว โอ้โหแค่นี้ก็พอตำแล้วนี่ ดงนี้แน่นอนเห็ด